โมโคเซ่ poly hydroxy acid
ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นน่ะจางลง แม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วย
เพราะว่าอีไม่ชอบพวกทรีทเมนต์ เอ เอช เอ อะไรที่มันแรงๆ อยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริง แล้วก็ไม่ต้องมาแสบทรมานดีเกินเกินตัวนี้แหละ
เป็นเหมือนน้ำไม่เหนียว มันก็แบบลื่นๆอ่ะไม่หนักหน้า นะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้า
เราก็จะไม่ระคายเคือง รับประกันได้ว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่นแล้ว ถ้าเราสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสหากันดูนี่
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท โมโค
นะคะ คือยังไม่มีฤกษ์สึก
อืม
ไปตักมาวันวันที่สองอะค่ะ ไปไปใส่บาตรมาแล้ว
อืม กับพี่ พี่สาวเขาเป็นไงบ้างคะ ร้องไห้เหมือนกันไหม?
ร้องไห้นั่งกันอยู่สองคนน้ำตาไหลตอนตอนตอนอยู่ในโบสถ์อะค่ะเพราะว่าก็ไม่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 คิดว่าจะได้เห็นบอกเขาบอกว่าเออแบบอายุมากแล้วนะทำไมแบบทำไมไม่บวชสักทีอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนบอกว่าการบวชเนี่ยมันต้องให้เราอยากบวชเองคือไม่ใช่ว่าใครบังคับให้เราบวชอะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งเขาก็มาบอกแอร์บอกว่าเขาจะบวช
ค่ะ อืม
คุณแม่เขาก็บินมาจากที่อเมริกา
อืม ฉายาว่าอะไรครับ?
กิติวันโนค่ะแปลว่าเอ่อผู้ที่มีชื่อชื่อเสียงโด่งดังหรือเด่นดังอะไรประมาณนี้
แปลว่า อืม
เอ่อประมาณสองอาทิตย์ค่ะยังไม่ยังไม่มีฤกษ์สึกค่ะ
หลาย ๆ คนมองว่าพอสึกแล้วจะเปลี่ยนไหม อะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
โอ้โหยังไม่ไม่มีค่ะไม่มีแน่นอนไม่มีแน่นอน
แต่ความรักเราพอกลับมาครั้งนี้ก็โอเคไหมคะ?
ดีมากค่ะดีมากเลย
มันปรับเปลี่ยนอะไรจากตอนแรกคะ?
คือเหมือนมันมันเริ่มอึดอัดอะค่ะว่าตอนแรกๆมันมันมีหลายๆอย่างแล้วพอเหมือนได้ต่อถอยก้าวออกมาแล้วเราก็เห็นอะไรได้มันชัดขึ้นแล้วก็พอพอเขาบวชด้วยอะไรอย่างงี้มันก็อะไรมันก็ดีขึ้นด้วยอะ
แสดงว่าคราวนี้คงไม่มีปัญหาอะไรแบบเดิม ๆ แล้ว
ก็หวังหวังใจว่าจะไม่มีแล้ว
มี แพลน จะไปตักบาตรอีกไหมคะ?
มีค่ะมีค่ะแต่คือก็ไม่อยากไปบ่อยเพราะอยากให้พระท่านแบบสงบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่อยากไปกวนแต่ก็ก็อยากไปค่ะอาจจะไปอาทิตย์หน้าอะไรอย่างเงี้ย
ที่วัดในกรุงเทพใช่ไหมคะ?
เอ่อวัดวัดอโศการามค่ะที่ปากน้ำสมุทรปราการ
อืม โอเคเนาะ อา ขอบคุณค่ะ
นะคะขอบคุณค่ะ
เขาเอาสกูปต่อนะ
ได้ค่ะ
แล้วพี่อินเสิร์ตก่อนจ้ะ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PRvariety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว